ครับเราอยู่ที่วัดปทุมวนารามครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบ ภายในพระอุโบสถนะ มีประดิษฐานพระสายครับ ดีอยู่ด้านหน้าทางด้านหลังนี่จะมีนิทรรศการ ที่เรือนรับ เรือนหลังเนี้ยครับ ข้างๆพระอุโบสถ พระบรมสารีริกธาตุครับวัดปทุมวนารามครับมีโอกาสได้ทำมากราบไหว้บูชาได้ครับเนี่ยเขามีพิธีอัญเชิญ สมโภชพระบรมสารีริกธาตุ นะป้ายเบ้อเร่อเลย <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปกราบ พระประธานในพระอุโบสถกันก่อนครับ ท่านชื่อพระสายเนาะ วัดปทุมวนารามนี่ โบสถ์จะเล็กกว่า พระวิหารจะเรียงว่ามีพระอุโบสถ แล้วมีเจดีย์ตรงกลางแล้วมีพระวิหารอยู่ทางแล้วมีเรือนโพคือต้นพระศรีมหาโพธิ์อยู่ด้านถัดไป เรียงหนึ่งพระอุโบสถสองเป็นเจดีย์สามเป็นพระวิหารสี่เป็นเรือนโพเรียกเรือนโพ ไปเรากลับไปเข้าไปในพระอุโบสถกราบไหว้พระสายนะครับ ครับผ่านมาเข้ามากราบได้ วัดปทุมวนารามครับอาจารย์ชัยยะรายงานครับ